ใกล้จะ2ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ทุกคน channel
นี่ ทุกคน channel อะไรล่ะ มานั่งนี่ นี่คือแพท ณปภาอะไรลูก
ตันตระกูลสวยมาก ตันตระกูลสวยมาก
คือเอาจริงอะหลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
กระเป๋าบาเนล
คือตัวเองเป็นคนซื้อกระเป๋าเยอะมาก อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่
จริงเป็นคนชอบกระเป๋าชอบอะไรอย่างนี้มาก แต่เวลาใช้อ่ะ ก็คือจะเป็นคนขี้เกียจเปลี่ยนกระเป๋า เรารีบๆตอนเช้าอย่างเงี้ยบางทีเราใช้ใบนี้อยู่ใช่ไหมอย่างตอนนี้อินคู่นี้อยู่อย่างเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ซื้อใบนี้มา ซึ่งก็ยังไม่ได้ใช้
ซึ่งเพิ่งรู้ว่ามีด้วยจากคลิปนี้แหละ
จาก คลิปนี้แหละเพิ่งรู้ว่าเอ้าฉันก็มีใบนี้นี่นี่หว่าอะไรเงี้ย จะมีหมวกมีอะไรมีทุกอย่างวันนี้ก็เลยจะมาเปิดกูให้ดูว่าอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยก็ได้มาแต่ละที่ไม่เหมือนกัน อย่าง MCM อย่างเงี้ยก็คือชอบมากชอบสายชอบอะไรเขาเนี่ยก็จะมีแบบไปซื้อจากช็อปเลยอะไรเงี้ย คือราคา MCM อ่ะมันซื้อง่าย ใบแรกที่แพทใช้เลยคือใบนี้ จุของดีมาก จุของแน่นมาก ใช้เนี่ยยังไม่แกะแต่ของคือมีแมสมีอะไรคือเน่ามาก คือใบนี้จุดีแล้วมันสะพายแล้วมันน่ารัก คือตอนนี้ plan อีกอย่างหนึ่งคือจะไปซื้อสายเขาที่เป็น MCM สีทองอะมาเปลี่ยน
ใช่ที่เปลี่ยนสายได้
ที่เปลี่ยนสายได้ นี่คือรุ่นล่าสุดที่เพิ่งซื้อมา ซึ่งน่ารักมากซึ่งจริงๆรุ่นก่อนหน้านี้คือรุ่นนี้
โอ้ยสวย อ๋อคล้ายๆกัน
ละคล้ายๆกันเห็นไหมแต่ว่าอันนี้มันจะเหมือนเป็นแบบมีขอบใช่เป็นเหลี่ยมมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็จะชอบ MCM ชอบสีหนังของเขาเนี่ยอย่างใบนี้ก็สั่งมานะคะ ก็คือรู้สึกว่าในเนี้ยจะเริ่มหายากอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามีร้านหนึ่งที่รู้จักก็เลยออเดอร์ไป ตอนนี้กลายเป็นของหายาก
ใช่
หมวกนี้ก็ด้วยเช่นกันสั่งมาคู่กันจำไม่ผิดอยู่ที่2ชิ้น 150,000
หา
2ชิ้นนี้อยู่ที่ 150,000นะคะ อันนี้ก็สั่งมา แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของ อันนี้ก็มือหนึ่งใบนี้จำไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วน้องเขามีสายด้วยนะ จำได้ว่าเห็นพี่ใหม่ดาวิกาสะพายหรืออะไรสักอย่างอะแล้วรู้สึกว่าทำไมมันถูกจริต
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้เคยได้ใช้ แล้วเพิ่งรู้ว่ามีเมื่อกี้นี้
ใช่
ข้างหน้านี้ก็จะเป็นหมวก ตอนนั้นก็ฮิตมาก ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหมวกที่ซื้อคู่กับพี่โอ๊ต
อืม
ก็จะเป็นกุชชี่ ส่วนอันนี้ก็ชอบลายของเขา ส่วนอันนี้ก็พี่โอ๊ตให้เป็นของขวัญปีใหม่ เอ้ยของขวัญวันเกิด โลเว่ใบนี้ ซึ่งตอนนั้นฮิตมากจำได้ปะ
อืม
ทุกคนต้องมีใบนี้สะพาย หนึ่งในนั้นก็คือณปภาและถ้ามีใบนี้แล้วก็ต้องมีพี่เล็ดหลบลูก
ครับ
นี่ต้องมีใบนี้
ใช่
ต้องมีใบนี้คู่กันอีกอันนึงที่ซื้อมาแล้วก็แบบจำได้ว่าทำใจอยู่นะ อันนี้เป็น Gucci X Mickey Mouse
คอลเลก ชัน คอลเลกชันพิเศษ
อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษนะคะ
ใช่
ซึ่งน่ารักมาก แล้วก็ยังไม่ได้
แกะ
แกะใช้เลย จะเป็นอันนี้จำได้ไหม
อุ้ยน่ารัก
เป็นกลมแล้วก็มีสายพี่เอ๋ย
อ๋อ
นี่น่ารักมาก
ซึ่งยังไม่ได้ใช้จริงๆอะดูสาย
ยังไม่ได้ใช้
ทำไมอะทำไมพี่แพทถึงไม่ใช้เลยอะ
คืออย่างที่พี่บอกบางทีเรารีบๆตอนเช้าว่าการเปลี่ยนกระเป๋าอะมันยากแล้วบางทีเรากลับมาดึกอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
บางทีเราแบบ
เราไม่ได้ fitting วันรุ่งขึ้น
โอ้เราไม่ได้ fitting เอาพูดกันตามตรงคือเราไม่ได้
อ๋ออ๋อ
fitting อ่ะพี่เอ๋ยเก็บอันนี้ก่อน
อืม
ส่วนอันนี้กล่องส้มในตำนานที่ทุกคนแบบโหยหากันเนาะแพทซื้อที่ช็อปไทยนะคะ
อุ้ย
ใบนี้เนี่ยนะ สงวนราคาอยู่ที่ 500,000 บาท ใบนี้สวยมากๆนะคะ
สวยมาก
ใบนี้ซื้อที่พารากอนนะคะจำได้เลยเป็นคนรูดตอนรูดก็ช็อกตัวเองเหมือนกัน
เบอร์กิน
ที่ได้ใบนี้มาเนี่ยคือโชคดีได้โควต้ามาน้องเอ๋ยคือหลายคนบอกว่าแพท
อืม ซื้อได้ยังไงเออ
เธอซื้อได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อกันง่ายเธอโกหกหรือเปล่าอันนี้เป็นมือหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ใช่
คือเจ้าของ Dr.Jill เขาซื้อ Hermes จนแบบเขาได้สิทธิ์ในการซื้อ1ใบเขาก็เลยถามแพทว่าแพทอยากได้ไหมใบไหนอยากได้ไหมอะไรเงี้ยเขาได้มา2ใบ
พี่แพทอันนี้มันเป็นลายกระเป๋าหรือว่าเป็นอะไร
เป็นผ้ากันค่ะจริง
จริงเหรอ
กันในนี่ขูดกับกระเป๋า
ใช่กันนี่ไงการขูดกับกระเป๋าแล้วก็มันยังไม่ได้แกะ
ก็ซึ่งก็แปลว่ายังไม่ได้ใช้เลย
ก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้มึงไม่ได้ฟังมัวแต่เล่นกับเลสไง ตอนนี้ถ้าขายเนี่ยอยู่ประมาณ 6-7 แสนเพราะว่าใบนี้เนี่ยเป็นหนังน้ำตาลอะไหล่ทอง
ใช่
แล้วไซส์ก็เป็น sizing ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ตอนซื้อเนี่ยตอนนั้นคิดว่าอยากจะมีแบบกระเป๋าสวยๆหนึ่งใบหิ้วไปโรงเรียนลูก
เพื่อ อ่า
ตอนนั้นความคิดคือลูกแบบเผื่อลูกมีงาน สวัสดีค่ะ
อ่า
คิดแค่นั้นแล้วก็เลยตัดสินใจลูดปื๊ดไป
อืมจนตอนนี้เลสไม่
5 ขวบแล้วก็ยังไม่ได้ใช้น้องเขานะคะ อยากได้มากอันนี้เนี่ยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยซื้อมือสองมานะคะเพราะว่าชอบเขามากแล้วก็เล็งเขามาหลายรอบมากนะคะ
อืม
ใบนี้รู้สึกว่าจะซื้อที่ SF Brand Name มาตั้งนานแล้วใบนี้ก็คือชอบมากน่ารักมากนี่
โอ้น่ารัก
ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสีอะไร <laughs> คุณพี่เขาก็เข้าได้หมดนะคะจริงๆใบนี้ได้มานานแล้ว
โอ้น่ารัก
SF Brand Name เนี่ยจริงๆก็เพิ่งจัด mega sale ไปเมื่อวันที่ 13-15 แต่ใบเนี้ยได้มาก่อนเพราะว่าแพทตาม IG เขามีหน้าร้านด้วย สภาพก่อนหน้านี้มันดีกว่านี้ แต่แพทก็ใช้ใบนี้แอบแอบบ่อยเหมือนกัน
อืม ใช่
อุ้ยแต่ถุงนี้ไม่ใช่ถุงน้องเขาแต่ถุงน้องเขาไม่รู้อยู่ไหนนะคะ เป็นใบนำโชคของแพท
อืม
เวลาอยากโชคดีแพทจะใช้ใบนี้
อ่า
ใบนี้เนี่ยได้มาก็คือซื้อที่ช็อป Chanel Paragon นี่แหละ
อ่า
แต่ว่าได้มาในวันเกิด
อ่า
ซึ่ง นายก็คือนายคนเดิม เจ้านายดร.จิวค่ะ
อ๋อพี่ซ
พี่
ี
ซีให้มาบอกว่าอยากได้มากสีเขียวนำโชค เวลามีแบบจะต้องไปเซ็นสัญญาหรืออะไร
คุยกับลูกค้า
คุยกับลูกค้าก็จะสะพายสีเขียวเหนียวซับใบนี้ไปนะคะ
เป็นใบเก่งใบเก่ง
ตอนซื้ออยู่ที่ 145,000 โดยประมาณมีใบนี้เกือบ150,000แล้วใบนี้เพิ่งได้มาล่าสุดนะคะ
อ๋อ
อันนี้ ถุงก็สลับกันอีกแล้ว อันนี้ก็คือ Celine
จ้า
ตอนนี้โหขายดิบขายดี
ใช่หายากแล้วอันเนี้ย
หายากแล้วนะคะ ใบนี้อยู่ที่ 52,000
ใช่
เพราะว่าพี่ลิซ่าก็เลยทำให้
ใช่
Celine บูมขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่
อันนี้อยู่ที่ 52,000 มีอีกสีหนึ่งด้วย
อืม
แต่ยังไม่ได้ตามมา เพราะว่าโดนอีนี่เบรก นี่ไงสลับถุงกันเห็นไหมน้องเอ๋ย
เป๋าสอง อ๋อ
ส่วนใบนี้นะคะ 62,000 ใบนี้ 52,000 ใบนี้ 62,000 อันนี้ก็ซื้อที่พารากอนเหมือนกันซื้อที่ช็อปนะคะจำได้ว่าใบนี้เหลืออยู่ไม่กี่อันอยู่ไม่กี่ใบ เพราะว่าเรื่องราวของใบนี้ก็คือน้องไปทำงานให้กับโสมมะพร้าวเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับครีมที่แพทใช้ก็คือครีมโสมมะพร้าว Episode แล้วเจ้าของสะพายใบนี้ ก็ไปถามเขาว่าขายต่อไหมขายต่อไหมเขาก็ชอบอ่ะเขาก็ไม่ขายฉันจะบอกไม่เป็นไร
อืม
เอ๋ยพรุ่งนี้
พารากอน
ฉันไปพารากอนเลยแล้วก็ได้ใบนี้มาเลย
ใช่
อันนี้คือ 62,000นะคะ นอกจากนี้ที่ได้มาแล้วก็เป็นอะไรที่แอบแบบแอบตื่นเต้นเหมือนกันก็คือ Cartier
อ่าน้องตะป
น้องตะปู
ู
Cartier ได้มีโอกาสไปที่ SF Brand Name นี่แหละ เฮ้ย
อืม
เจอเท่าไหร่อะคะพี่
อืม
290,000 อันนี้คือ 290,000แล้วก็รู้สึกแบบลังเล
เฮ้ยราคาดี
แต่มันเหลืออยู่อันเนี้ยโดดเด่นอยู่อันเดียว เราก็เลยขอลอง ถ้าหลวมอะน้องเขาไม่ใช่ของฉัน
ใช่
ปรากฏ
พอดี
ณตอนนั้นหัวใจฉันหวั่นไหวมาก แล้วก็แบบดูสภาพดูทุกอย่าง น้องเขาอยู่ดีมาก ทดละก็เอาไปตั้งไว้เตรียมจ่ายตังค์ว่ามันจะลดลงได้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เพราะว่ามันมี cashback ด้วยอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยน้องซื้อด้วยอันนี้ค่ะ SF card ของเขา SF Brand Name Card ก็คือเวลาจะซื้ออะไรอ่ะต้องเติมเงินลงไปในนี้เพราะในนี้มันจะมี
อืม
point และมี cashback แปลว่าใบต่อไปที่ฉันจะซื้อ
อืม
ฉันสามารถใช้ cashback อันเนี้ย
ลดได้อีกอ๋อ
ลดได้อีก ลดได้อีก แล้วก็เลยถามเขาว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเบื่ออย่างเงี้ยขายต่อเขาได้ไหม
อ่า
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งของที่แบบเราจะซื้อหรือจะขายกับที่นี่ก็ได้ คือที่นี่เนี่ย
ฝากขายได้
แบบฝากขายได้แล้วค่อนข้างใหญ่ หรือไม่เขาก็ซื้อขาดจากเราไปเลย ซึ่งก็เลยได้น้อง Cartier อันนี้มาราคา 290,000 ในใจก็คิดว่าจะหยุดแค่นี้
อ่า
เราจะใช้เงินในวันเดียวคือ 290,000 ได้อย่างไร
ไม่ได้ อ่า
ปรากฏเหลือบไปเห็นน้องคนนี้ คือตั้งใจว่าอะไรรู้ปะตั้งใจว่ามีน้องกล่องส้มอันนี้
น้อง
จริงๆน้องกล่องส้มอันนี้เนี่ย ก็คือ Hermès อีกหนึ่งใบ
อืม
เป็นสีนี้จ้ะ นี่
อ่า
Kelly Birkin
อ่า
ก็คิดว่าแพทพอแล้วอันนี้เนี่ยได้อภินันทนาการมาจากอาตุยตุย
อืม อ่า
อาตุยตุยให้น้องในวันเกิ
โอ้
ด
ย
ปรากฏเหลือบไปเห็นน้องคนนี้ แล้วคนขายก็บิวมาก
แล้วถูกโฉลก
ยังไม่ได้แกะเลย
อ่า
SF Brand Name นะคะ อยากรับน้องมาเลี้ยงแล้วก็ลองพลิกป้ายน้องดูเนาะ
อ่าน้องสนนราคาอยู่ที่
นี่ มาดูใกล้ๆ 700,000
699,000 บาท
เราตีทวนๆไปได้ไหมล่ะ
700,000
700,000 คันหัว
เออ
คันหัวเพราะอะไร
เพราะอะไร
เราเอาเนี้ยไปวางที่เคาน์เตอร์แล้ว
เออเขาให้เขาคิดเงินแล้วอันเนี้ย
200,000 เสร็จเราก็เอ๊ะทำไงดีวะ 7 กับ 2 เป็นเท่าไหร่
900,000
900,000 เราจะใช้เงินวันหนึ่งเกือบล้านได้ยังไง
ได้
ได้ยังไงไม่ใช่ได้ น้องต้องไม่มากับพี่
อืม
ก็พยายามผลักน้องออกไป
เอาผักน้องออก
น้องคนขายก็แบบคุณแพทรู้ใช่ไหมคะว่าใบเนี้ยหายากมาก
ใช่
เริ่มหายากแล้ว
สีนี้
สีนี้หายากมากเป็นที่ต้องการ
อืม
แล้วก็เติมเงินลงไปทั้งหมด 1 ล้านบาท แล้วก็ได้ cashback กลับมาด้วย เพราะมีหน้าร้านด้วย แล้วเขาก็มี IG คือ SF Brand Name หรือถ้าใครชอบใบไหน หรือว่ามีใบไหนอยากจะขายเข้าไปที่ add line add นะคะ @SF buying หรือถ้าใครสนใจแบบใบเนี้ยเล็งมานานแล้วอยากได้ หรืออยากให้เขาหาของเข้าไปที่ SF Brand Name BKK อย่างเช่นเห็นของแพทแล้วแพทบอกว่าเจ้าของมีจะปล่อยอีกนะ เจ้าของมี Hermes จะปล่อยอีกไหมเขามีคอนสตองเหมือนจะปล่อยคุณสามารถเข้าไปดูได้ที่SF
ในสต็อก จ้ะ
Brand Name หรือว่าเข้าไปคุยกับเขาเลยก็ได้ที่ Line @sfbrandnamebkk
อืม
ใครสนใจที่ตอนนี้เริ่มเล่นกระเป๋าแล้วอยากได้คนที่เชื่อถือได้
อืม อืม
รู้จัก
อ๋อ
ดูของเป็นแล้วของเกรดดีแนะนำ SF Brand Name ซึ่งจริงๆจะบอกว่าการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแบบเป็นมือสองอะ
อืม
หนึ่งเลยคือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ไปซื้อต่อจาก SF Brand Name แล้วแบบ เฮ้ย บางอย่างอย่างเช่นรุ่นเนี้ย
อ๋อ
บางทีอ่ะมันก็อาจจะ out of stock ไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือการซื้อแบบ
ใช่
resale หรือซื้อที่แบบเนี่ยซื้อต่อจากน้องไปอะไรเงี้ยไม่บางคนบอกว่าเธอมีที่ร้านเขามีแต่แพงๆหรอ
ใช่ ใช่
no
อืม
พวก Marc Jacobs Dior อ่ะเอ๋ย
ใช่
Marc Jacobs ใบนี้
สวยมาก
เขียวยังเขียวอยู่
เออนี่ street สุดๆอ๋อแฟชั่น
แฟชั่นนะคะ ก็มีหมดหรือว่าจะเป็นสไตล์วินเทจอย่างนี้ ในช็อปคือไม่มีแล้ว ซึ่งก็ I love เหมือนกัน ป่ะ เธอเลือกใบไหนไปใช้ดี เอาน้องไปใช้เมื่อวันนี้หมายถึงเลือกฉันเลือก
โอ้ยให้เหรอ โอเค ไงอ๋อ
<sighs> ตอนนี้ฮิตใบนี้อ่ะ
อ่ะสำหรับใครที่สนใจเอเซเว่นเนสามารถใส่โค้ด
เธอลองบอกว่าตามมาจากแพท ณปภาดูก็ได้นะ นี่ไงใบเสร็จยังอยู่เลยเอ๋ยไปะเริ่ม
ใครอยากดูคลิปกระเป๋าแบรนด์เนมพี่แพทหายกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะไปเลยค่ะ
อยากดูนี้ อยากดูนี้
ไม่ใช่มีนะหาย
อยากดูนี้